ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมทอดกฐินสามัคคีมหากุศล ตั้งถวายเป็นกองทุนเพื่อร่วมสร้างองค์พญานาคราชศรีสุโธผู้เลิศฤทธิ์แห่งลุ่มน้ำโขง
เนื่องในงานกฐินสามัคคี
ที่ตะวันงามยามฟ้าสางขอบโขงผางามวัดถ้ำอมรวิสุทธารามตะวันออกสุดสยามบ้านทุ่งนาเมืองตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
กำหนดการ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันแรมสามค่ำเดือนสิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาที ร่วมทอดกฐินสามัคคี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล ณ ศาลาปฏิบัติธรรมพระพุทธมิ่งมงคลประทานพร
ล้อเลียบชายแดนเขตขันผ่านแก่งหินหุบเขาผาชันมาพบตาหวาน
อยู่ใกล้อยู่ไกลขอให้มีความเห็นถูกต้องตั้งใจได้ก็ตั้งตัวได้ตั้งใจไม่ได้ก็ตั้งตัวไม่ได้ทำกรรมดีแก้ปัญหาชีวิตทำกรรมไม่ดีจะเพิ่มปัญหาชีวิตเราสร้างกรรมกรรมสร้างเราเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าให้เสียจิตของดีๆอยู่ที่จิตทำให้สุดขุดให้ถึงเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตแล้ว
บาใจ สาวทุ่งนาเมืองก็งามวิไล อยากอยู่ไกลๆยานคนคุ้มกัน
วัดถ้ำอมรวิสุทธาราม พระพุทธมิ่งมงคลประทานพร ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งนาเมือง ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพื้นที่เขตป่าดงนาทาม ซึ่งอุดมไปด้วยพันธุ์แมกไม้นานาชนิด มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขง ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย
เช่นพระพุทธมิ่งมงคลประทานพรทั้งสูงทั้งเด่นเย็นตาเย็นใจในแดนสงบและพระประธานซึ่งรวมสุดยอดมหาว่านทั้งองค์พระพุทธมิ่งมงคลศรีหไสยาสน์สุดล้ำค่าพระพุทธมิ่งมงคลปาเลไลแสนสุขใจจริงพระพุทธมิ่งมงคลนาคปรก
น้ำตกแสงจันทร์ เถาวัลย์ยักษ์ ถ้ำขี้เถ้า ผาทิ้งความเศร้า รอยเท้าคนโบราณ อานม้าหิน ถิ่นถ้ำมหัศจรรย์ สิบพันโบกกกหูซัน แก่งสร้อยสวรรค์ซาวพันโบก น้ำตกทุ่งนาเมือง งามนักลานธรรมลานจันทร์ ตะวันงามยามฟ้าสาง
รับพลังแสงทองส่องฟ้าขอบโขงผางามล้ำค่าป่าดงนาทามยามเย็นเดินเล่นหาดทรายขาว ยามค่ำนั่งกินลมชมดาว ยามเช้าดูตะวันขึ้นจิตสดชื่นเบิกบานอายุยืนนานสุขทั้งกายสุขทั้งใจในแดนสงบสมดังพุทธภาษิตที่ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีที่ตะวันงามยามฟ้าสางขอบโขงผางามวัดธรรมอมรวิสุทธารามตะวันออกสุดสยามบ้านทุ่งนาเมือง
สาวโนนสวรรค์ บ่หานฝากใจไปปองคอยหัวใจคนไกลลอยลง มานาโพสะออนลายเด นาโพเนื้อกลางใต้เบิ่งผู้ใดก็มีเสน่ห์อยากกินข้าวเสาเฮือนเมืองเด
ได้กุศลอันเลิศล้ำ
เป็น
และเป็นโชคอันประเสริฐเลิศล้นของชีวิตณศาลาปฏิบัติธรรมพระพุทธมิ่งมงคลประทานพร
ลูกเคยตำบลนา โพกลาง สาวบ้านตาซอม
จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและผู้ที่ใจบุญทั้งหลายร่วมทอดกฐินสามัคคีมหากุศล
น้อมเจริญจิตใจอ่อนสอน ไปกราบหลวงพ่อวัดถ้ำอมร
ในครั้งนี้โดยทั่วกันเทินมีผู้ใจบุญบริการอาหารตลอดงาน
ฟังเทศฟังธรรมให้ใจ สว่าง พระพุทธมิ่งมงคลสาธุดลให้พบช่องทางได้มาอยู่หน้าโพกลางขอลูกสาวสักนางกอดน้อง